พามาดูนะครับ Toyota Corolla Altis นะครับ ตัวนี้เนี่ย เป็น Corolla ปีประมาณ 10 กว่านะครับผมก็เดี๋ยวพามาดูนะครับว่า คันนี้นะครับเปิดหน้าลำโพงนะครับเปิดหน้าลำโพงตัวที่เป็นตัว 6 นิ้ว นะครับเป็นลำโพง 6 นิ้วของตัว Harmotech M7.3 นะครับตัวนี้เนี่ย เจ้าของรถเนี่ยเขาได้ ติดตั้งไปแล้วนะครับแล้วก็ทำขึ้นเสา A-pillar ไปเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็ตัวนี้ก็คือขึ้นเสา A-pillar อยู่นะครับผมแต่ว่า พอฟังไปเสร็จแล้วเนี่ย ก็อยากเปิดหน้าลำโพงการเปิดหน้าลำโพงเปิดทำไมนะครับเดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟังว่าทำไมถึงจะต้องเปิดนะครับผมแต่ตอนนี้ มาให้ดูขั้นตอนก่อนขั้นตอนของการทำเปิดหน้าลำโพงนะครับตอนนี้เราใช้ ขึ้นรูปด้วย ด้านใน นะครับขึ้นรูปด้วยไม้นะครับไม้เป็นไม้กันชื้นนะครับก็มี อยู่2ส่วนด้วยกันก็คือส่วนที่สร้างทำเป็นฐานนะครับจะเห็นได้ว่าตัวโครงสร้างของตัวรถเนี่ยมันไม่สม่ำเสมอเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะสร้างฐานของตัวรถเนี่ย สร้างฐานให้กับตัว spacer ของตัวลำโพงที่เราจะเปิดหน้าให้ก่อนนะครับให้มันเรียบหน้าเสมอกันนะครับแล้วหลังจากนั้นก็ตั้ง angle นะครับด้วยการตั้ง angle อีก เลย ด้วยการตั้ง angle นะครับ angle ของตัว มุมของตัวลำโพงนะครับตัวนี้จะเห็นได้ว่าเวลาทำ angle นะครับก็คือมุมนี้ กับมุมนี้เนี่ยไม่เท่ากันเห็นไหมครับอันนี้ชิดอันนี้ห่างนะครับแล้วก็จะมีลักษณะของการแหงนของตัวลำโพงก็คือหมายความว่า angle คือมุมของตัวลำโพงนะครับอย่างนี้ angle ไม่เหมือนกันนะครับความหงาย อย่างเงี้ยนะครับอันนี้เราเรียกว่า angle ให้มันสอดคล้องกันกับตัว ลำโพง3นิ้วกับ tweeter ที่อยู่ด้านบนนะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับนี่ช่างเขาก็กำลังทำอยู่ นี่นะครับเดี๋ยวผม อันนี้ผมอยู่ฝั่งนี้เดี๋ยวผมซูมไปให้ ก็จะเห็นได้ว่านะครับที่ช่างเขากำลังทำอยู่ตอนนี้นะครับเนี่ยเขาก็เริ่ม เอากาวเข้ามาติดนะครับตัวเนี้ยจะเห็นได้ว่า angle เนี้ยมันจะต้องสอดคล้องกับตัวบน นะครับเพราะนั้นเวลาที่เราทำนะครับก็คือตัวแผงตัวนี้เนี่ยแผงเนี่ยที่มือที่นิ้วผมบังๆอยู่เนี่ยตัวเนี้ยก็จะมาใส่อะคริลิก นะครับแล้วก็ใส่ไฟเฮ้ยอันอีกแผงหนึ่งที่ทำเสร็จแล้วอยู่ไหนวะอยู่ตรงนู้นละ ตั้งอยู่วะโอเคเดี๋ยวพาไปดูนะครับว่าเวลาพอ เราทำแผงขึ้นมาอีกอันหนึ่ง การทำเปิดหน้าทำอันนี้ก็เปิดนะ อันนี้ก็เปิดเดี๋ยว นี่ตัวนี้ นะครับมันก็จะมาซ้อนด้วย ตัวนี้นะครับก็จะเป็น ตัดขึ้นรูปด้วยเลเซอร์นะครับก็คือตัดอะคริลิกตรงนี้ก็จะเป็นไฟวงแหวนนะครับตัวนี้อะคริลิกเหล่านี้นะครับก็จะเป็นมาซ้อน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 กัน เห็นไหมครับ เนี่ยมันก็จะซ้อนกัน 3-4 ชั้นเห็นไหมฮะเห็นรอยชั้นเนาะ ตัวเนี้ยมันก็จะ ไปประกบกับแผง เดี๋ยวผมหาแผงอีกแผงหนึ่ง ไม่รู้ว่าช่างเอาไปไว้ไหน นะครับมันก็จะไปซ้อนกันกับตัวแผง ประตูที่เปิดหน้านะครับพวกนี้ก็จะเป็น อะคริลิก ตัวนี้ก็จะต้องมาผ่านการตัดจากตัวนี้ผมหาแผงประตูเขาไม่เจอ ลูกน้องไปวางไว้ไหน นะครับก็ มีผลดียังไงอ่ะอย่างนี้ นะครับอันนี้ขั้นตอนคร่าวๆบอกจริงๆแล้ว ผมว่า ลูกค้าทั่วไป ลูกค้าที่เคยทำของ Power Sound เนี่ยน่าจะ รู้มาพอสมควรแล้วนะครับ ขั้นตอนการทำงานว่าเรา ละเอียดยิบแค่ไหนนะครับนอกเหนือจาก คุณภาพของตัวสินค้า ก็ต้องอยู่ที่คุณภาพงานติดตั้งนี้ด้วยนะครับก็ วิชาการก็จะต้องเป็น ในเรื่องของการ tuning นะครับการ tuning ก็คือการจูนเสียงเพราะนั้นมันมี3ส่วนนะครับที่ทำ เนี่ยรูปแบบการติดตั้งนะครับเวลาพอเขาอันนี้คือเขาติดตั้งไปแล้วเนาะ แต่เวลาที่เขามาเปิดหน้าตัวนี้เปิดหน้าไปแล้ว ก็เลยมาเปิดหน้าตัวนี้ ก็จะเห็นได้ว่า หนึ่ง ตัวนี้ครับแผงทำไมถึงต้องเปิดหน้าเพราะการเปิดหน้าเนี่ยในเมื่อรูก็เหมือนกันบอกให้ได้เลยครับว่า รู ผ่านตะแกรงนี้ดีกว่ารูที่ผ่านกับตัวพลาสติก ที่เป็นแผงเดิมของตัวรถอันนั้นรูเล็กกว่าตัวนี้รูใหญ่กว่านะครับสอง การเปิดหน้าไม่มีแรงสะท้อนระหว่างแผงพลาสติก กับเสียงคือนึกออกไหมครับสมมติว่าเราพอลำโพงตั้งเป็นแบบอย่างเงี้ยอ่ะ ผมให้นั่งนึกถึงนะสมมติว่าเบาะนี้นะเป็นแผงประตูรถแล้วหน้าลำโพงอ่ะมันอยู่อย่างเงี้ยมันไม่ถึงกันมันก็จะมีเสียงสะท้อน จากตัวพลาสติกเนี่ยครับสะท้อนหาหน้าลำโพง ต้องบอกว่าอย่างนั้นอย่างเงี้ยสมมติหน้าลำโพงอันเก่านะครับที่มันติดอยู่แล้วมันมีแผงพลาสติกเนี่ยมันก็จะอย่างเงี้ยมันไม่ถึงมันก็จะมีการสะท้อนแต่ถ้าเปิดหน้านะครับเปิดหน้าออกมาเสร็จปั๊บเนี่ยมันก็จะ ออกมาเลยเสียงออกมาเลยเหมือน เปิดเสียงเปิดหน้ากับปิดหน้าเหมือนกับเสียง ปิดแมสอ่ะมีแมสกับไม่มีแมสอ่ะ เรื่องเดียวกัน นะครับเพราะนั้นเวลาพอเราทำเป็นแบบนี้เปิดหน้าเนี่ย คุณภาพเสียงที่ได้เนื้อเสียงที่ได้เนี่ยนะครับไม่ผิดเพี้ยน อย่างแรกเลยไม่ต้องมาแก้ไม่ต้องแก้เสียงอะไรมากไฟล์ต้นฉบับฟังอย่างไร ถ้าอุปกรณ์ดีแล้วเนี่ยอันนี้ออกมา เป็นแบบนั้นเลยแต่ถ้าตัวลำโพง6นิ้วเนี่ยมันผ่านการสะท้อนที่อยู่ในแผงอ่ะ เสียงมันก็จะถูกผิดเพี้ยนไปนะครับเพราะนั้นเสียงก็จะได้เที่ยงตรงกว่าเหมือน สมจริงกับธรรมชาติมากกว่าก็คือเสียงที่ถูกต้องกับไฟล์ต้นฉบับค่อนข้าง เยอะกว่านะครับแล้วที่เหลือก็ไปดูว่ามันไปสะท้อนตรงนั้นตรงนี้อะไรเงี้ยแก้ปัญหาไปทีละจุดนะครับเพราะนั้นเวลาที่ลูกค้าฟังแล้วเนี่ยเขาเข้าใจปั๊บเนี่ยเขาก็จะ ทำไปเรื่อยๆเปิดหน้าไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับก็ทำไปเสร็จปุ๊บเขาพอได้เนื้อหาใจความที่เข้าใจแล้วนะครับก็จะมาเปิดหน้าลำโพงตัวนี้เนี่ยพอทำเป็นเสาแบบนี้แล้วเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ย พอทำเป็นแบบนี้แล้วอ่ะแน่นอนครับว่า ก็ เขาจะได้ยินเสียงกลางแหลมเนี่ยที่โปร่งสะอาด แต่เสียงที่เป็นออกมาจาก6นิ้วอ่ะมันจะทึบๆหน่อย เพราะฉะนั้น เพื่อความโปร่ง ความสะอาดสะอ้านและเสียงที่ถูกต้อง ก็เปิดหน้าดีกว่าครับ นะฮะก็เป็นคำอธิบายว่าทำไมถึงต้องเปิดหน้าลำโพงนะครับกราบขอบพระคุณที่ติดตามนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ